ทำอะไรคะ
ได้ค่ะ
อย่าใช้มือหยิบค่ะ เททั้งหมดเลยค่ะ กินน้ำเยอะๆนะคะ ปากจะได้ไม่เจ็บนะคะ กินน้ำอีกค่ะ กินน้ำอีกเลยค่ะ กินเยอะๆเลยค่ะ โอเค ขอให้ช่วยนี่พูดว่าอะไรนะ
แต่ได้ค่ะ
ไม่ใช่ ที่แม่สอนภาษาอังกฤษว่าไงนะ Can
แทนยูค่ะ
Can อะไรนะคะ
แทนยูค่ะ
Can I
แทนอายุค่ะ
Can I help
แทนอายุ
อะไร
แทนอายุ
Can I help you? Can I help me?
แทนอายุโบ
บ๊ายบาย